สถานที่ตรงนี้ ทุกคนที่มากัน ในวันนี้ ก็ด้วยแรงธรรม จึงได้มีโอกาสได้มาพบกันตรงนี้นะครับ ผมเองเนี่ยรู้จักอาจารย์จั้มเนี่ย วันนี้ เป็นวันแรกเลย เคยเห็นแต่ไม่รู้จัก แต่ว่าพอเห็นแล้วเนี่ยผมจะบอกให้ว่าทำไมอาจารย์จั้มถึงขลัง นั่งดู3 นาทีกันนั้น รู้เลยว่าอาจารย์จั้มทำไมถึงขลังท่านอ่านโองการ ผู้ที่อ่านโองการโดยที่ไม่ผิดเพี้ยนตั้งแต่ต้นจนอวสานเนี่ยไม่ผิดแม้แต่คำเดียว ถือว่า เป็นคนที่ มีสัญญา คือความจำแม่นมาก ตัวนี้เป็นตัวสืบสานไม่ว่าจะเป็นเรื่องยันเรื่องมนต์เรื่องบทสวดต่างๆที่มีอยู่ สามารถที่จะบรรจุเข้าไปในตัวของอาจารย์จั้มได้ ไม่มีผิดมีเพี้ยนแล้วสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับผู้คนได้ นะครับ ขอฝากจุดนี้ ไปกับบรรดาท่านทั้งหลายด้วย ลูกศิษย์ลูกหา ขอให้จำเรื่องของอาจารย์จั้ม วิธีการของท่านไว้ต่อไปท่านจะเจริญคือคำว่าสัญญาท่านต้องจำทุกสิ่งให้ได้แล้วก็นำออกมาใช้แล้วทุกอย่าง จะได้ผลนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้ท่านโชคดีไปไหนมาไหนเทพเทวดาตามปกปักรักษาตลอดและอีกอย่างหนึ่งที่ผมพูด ก็คือว่าท่านสังเกตไหมว่า ในประเทศของเราเนี่ยนอกจากกรุงเทพแล้วเนี่ย สถานที่สำหรับพราหมณ์ไม่มี วัดนะมี 20,000 กว่าวัด พระเกือบ 300,000 รูปมี แต่พราหมณ์เนี่ยเยอะแยะหมด ไม่มีที่อ่ะ บ้านผมนี่นะ ที่วัดมีพระ10 รูป แต่ว่ารอบๆวัดแต่ละซอยในแต่ละซอยมีผู้ประพฤติพราหมณ์คือเขานับถือเทพเทวดาเนี่ยนะ ซอยหนึ่งไม่ต่ำกว่า10 คนต้องมีตั้ง10 ซอย20 ซอยมันมากกว่าพระตั้งเยอะแยะ แต่ปรากฏว่าไม่มี สถานที่ที่พราหมณ์จะไปทำพิธีหรือว่าไปประกอบ อะไรกันเนี่ยไม่มีนะ มีก็แต่ร่างทรง บ้านร่างทรง ทีนี้พอไปพูดถึงบ้านร่างทรงคนอีกซีกหนึ่งก็ไม่พอใจแล้ว นะ ก็เพราะเหตุนั้น อาจารย์ยอดจึงว่า ถ้าหากว่าเราได้สถานที่ที่เป็นมงคลสถานที่ที่เป็นที่ของพราหมณ์จริงๆเป็นที่ที่พราหมณ์จะมารวมกันเนี่ย นะครับมีพิธีกรรมที่ถูกต้อง นะ ผมอยากให้เป็นสถานที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์จั้มอาจารย์แขกและคณะทุกคนนะครับอาจารย์ทุกท่านที่มาเลย ที่มาร่วมสร้าง เทวสถาน สร้างสถานที่ที่พราหมณ์ทั้งหลายจะมาประชุมรวมกันในอนาคตขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ยอดนะครับที่ให้พรแล้วก็ให้กำลังใจในการก่อสร้างนะครับในการดำเนินชีวิตการก่อสร้างตรงนี้ต่อไปนะครับ ครับเรายังเจอกันอีก นานๆนะครับ คนระยองคนระยอง คนระยองเอาได้